ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แฟนปลอมๆ ตอนที่ 7 ทำอะไรก็ได้ พัด เธอนี่ซื่อจริงๆเลยนะ หันกลับมานี่ มือบางทั้งสองข้างยื่นไปประคองกรอบใบหน้าสวยหวานให้หันกลับมาเผชิญหน้าด้วย ในตาสวยคมใช้แววขบขันอย่างไม่ปิดบัง ก่อนจะเอ่ยเสียงหวานออกมา ไม่ต้องห่วงนะ เธออยากทำอะไรกับฉันก็ได้ ฉันจ้างเธอก็เพราะเหตุผลสองข้อ 1. เพื่อหลอกน้องสาวฉัน โดยการแกล้งเป็นแฟนฉัน 2. เพื่อให้เธอทำให้ชีวิตของฉันมีสีสันขึ้น เพียงแต่ น้ำเสียงหวานเว้นช่วง ก่อนที่มือของหญิงสาวจะละจากใบหน้าสวยหวาน เลื่อมลงไปจับที่นิ้วเรียวยาวที่อยู่ข้างลำตัวของร่างสูง คนถูกสัมผัสถึงกับสะดุ้ง แต่ประธานสาวหาได้สนใจไม่ มีข้อแม้บางอย่างที่สำคัญ ค่ะ ข้อแม้เหรอคะ ใช่แล้วล่ะ เสียงหวานเข้มขึ้นมา แววตาจริงจังขณะพูด ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเธอจะทำอะไรก็ได้ ยกเว้นการเอาเจ้านี่เข้ามาในร่างกายของฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้น จนกว่าฉันจะอนุญาต ถ้าเธอขัดคำสั่งนี้ ฉันจะไล่เธอออก คำสั่งเด็ดขาดจากเจ้านายสาวทำให้นายตาคมที่จ้องมองคนพูดอยู่ก่อนแล้ว เข้าใจในความหมายที่ประธานสาวสื่อได้ไม่ยาก ฉันเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจก็ดี รอยยิ้มผุดขึ้นมาบนใบหน้าสวยคม ก่อนที่เธอจะเขย่งปลายเท้าขึ้น และจูบอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว โดยครั้งนี้ภัทธิราไม่ได้ต่อต้านอีก วงแขนแข็งแรงของคนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โอบเอวบางเอาไว้ มือเรียวของภัทธิราสัมผัสกับผิวกายที่เนียนนุ่มของเจ้านายสาวโดยตรงอย่างจงใจ ชลดาคลางลึกในลำคอ ขณะที่ยังจูบอย่างต่อเนื่อง และเริ่มรุกมากขึ้น เมื่อหญิงสาวพยายามริมฝีปากเปิดรับอย่างรู้จังหวะและตอบสนองได้ถึงใจเป็นที่สุด หลายครั้งที่ชลดาอยากจะรู้นักว่าภัทธิราไปเรียนวิธีจูบมาจากที่ไหน ถึงได้จูบได้เร้าใจถึงขนาดนี้ ทั้งที่หน้าตาก็ซื่อๆแววตาก็ดูใสๆอย่างนั้น เธอพานคิดไปว่าอีกฝ่ายคงอ่านนิยาย หรือศึกษาพวกทฤษฎีจากอินเทอร์เน็ต หรือซีรีส์อะไรมาก่อนแน่ๆ เธอไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างภัทธิราจะเคยมีประสบการณ์จริงมาก่อน ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับจูบแสนเร่าร้อน มือบางของประธานสาวก็ไม่อยู่นิ่ง เธอไล่ปลดเสื้อผ้าของหญิงสาวหน้าเด็กออกไป ถอดมันให้พ้นจากร่างกาย จูบร้อนแรงผละออกไปด้วยฝ่ายที่เริ่มรุก ในตาของแม่เสือสาวไล่มองเรือนร่างของหญิงสาวตัวสูง แล้วเผลอเลียริมฝีปากของตัวเองกับความคิดที่ว้าวุ่นอยู่ในหัว ถ้าหากไม่ใช่เพราะเธอมีความทรงจำเลวร้ายกับเรื่องพวกนี้มาก่อน เธอคงจะยอมให้ภัทธิราใช้เรือนร่างสุด perfect นี้ทำอะไรต่อมีอะไรกับเธอก็ได้ไปนานแล้ว แต่เอาเถอะ ถึงแม้ไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่คงมีอะไรให้ทำมากกว่าที่คิดแน่ รอยยิ้มร้ายผุดขึ้นบนใบหน้าแม่เสือสาวอีกครั้ง ก่อนที่จะเอื้อมมือไปหยิกแก้มเหยื่อสาวเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยว แล้วออกคำสั่ง ไปอาบน้ำกันเถอะเจ้ากวางน้อย เจ้ากวางน้อย คนถูกเรียกด้วยฉายาประหลาดส่งเสียงทวน ในตาใสซื่อกดสายตาลงมองเจ้านายสาวด้วยความสงสัย ทว่ายังไม่ทันได้เอ่ยถามอะไรออกไป ภัทธิราก็ถูกปลายนิ้วเรียวผลักดันร่างให้เข้าไปในโซนอาบน้ำ แผ่นหลังของร่างสูงสัมผัสกับผนังกระเบื้องที่เย็นเฉียบ แล้วร่างเย้ายวนก็ตามมาประกบแนบชิด และมืออีกข้างหนึ่งของเจ้านายสาวก็เอื้อมไปเปิดฝักบัวอันใหญ่ที่อยู่เหนือศีรษะของทั้งคู่ สายน้ำจากฝักบัวไหลลงมาชโลมทั่วเรือนกายของคนทั้งสอง ความเย็นจากสายน้ำไม่สามารถดับความร้อนรุ่มที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ เพราะอุณหภูมิอันร้อนแรงในร่างกายของทั้งสองยังคงร้อนระอุ เมื่อเรียวของภัทธิราเลื่อนลงมาประคองสะโพกมนและเผลอคลึงเบาๆ ชลดาครางลึกก่อนผละจูบออก มือของเธอยังคงคล้องคอเจ้ากวางน้อยอยู่ ในตาสวยคมหวานฉ่ำมองสบตากับในตาคมลึกราวกับรู้ว่าภัทธิรากำลังคิดอะไรอยู่ แต่เธอก็ยิ้มออกมา คิดจะทำอะไรนะเธออยากถูกไล่ออกหรือไง ในตาคมที่มีประกายแรงกล้านั้นสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อเรียวผละออกห่างจากสะโพกมนของเธอทันที ประธานสาวหลุดเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ ไม่นึกว่าคำขู่ของเธอจะทำให้ลูกน้องใต้บังคับบัญชากลัวขนาดนั้น ปฏิกิริยาที่ได้เห็นยิ่งทำให้เธอหลงไหลในความใส่ซื่อของเขา มันน่ารักจริงๆนะ ชลดาคิดกลุ้มกลิ่มก่อนที่ร่างสวยจะแกล้งบดเบียดตัวเองเข้าไปใกล้ร่างสูงมากขึ้นอีก เธอจูบหญิงสาวอีกครั้งพร้อมๆกับขยับกายไปมาบนเรือนร่างของร่างสูง ก่อนที่ร่างของคนช่างยั่วจะสะดุ้งนิดๆเมื่อรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ปัดปายมาใกล้กับจุดสำคัญในกายของเธอ ชลดารู้ได้ทันทีว่ามันคืออะไร ประธานสาวเริ่มหวั่นใจ จึงเงยหน้ามองอีกฝ่ายที่กำลังจ้องมองเธอด้วยสายตาใสซื่อแต่ร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมมาก ร่างกายเธอซื่อตรงเกินไปแล้วนะ พัด อีกฝ่ายยืนนิ่งไม่ตอบอะไร แต่คิ้วเรียวสวยขมวดกันอีกครั้งราวกับกำลังเครียดจัด ฉันขอโทษค่ะ ชลดาชะงักกับคำขอโทษของภัทธิรา ความบัดบั่นในใจพลันหายไป เริ่มเข้าใจแล้วว่าเจ้ากวางน้อยเป็นอะไร ไม่แปลกหรอกที่หญิงสาวจะเกิดความต้องการ และตอนนี้ภัทธิราก็คงกำลังสะกดกลั้นความต้องการนั้นเอาไว้อย่างสุดความสามารถ พอรู้อย่างนี้แล้วแม่เสือสาวกลับรู้สึกอยากแกล้งเจ้ากวางน้อยขึ้นมาอีก ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันเข้าใจ ถูตัวให้ฉันหน่อยสิ เสียงหวานเอ่ยกระซิบยั่วที่ข้างใบหูของภัทธิรา ก่อนขบกัดมันเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยว และพยายามกลั้นหัวเราะกับร่างสูงที่นิ่งอย่างแข็งทื่อเมื่อได้ยินเธอพูดออกไปแบบนั้น อะไรนะคะ เสียงหวานเอ่ยถามตะกุกตะกักอย่างตกใจ ถูตัวไง สบู่อยู่ตรงนั้น ว่าพลางชี้มือไปที่ขวดสบู่เหลวให้อีกฝ่ายรู้ ร่างสูงของผู้ถูกสั่งยังคงนิ่ง ภัทธิราสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วเริ่มทำตามคำสั่งของผู้เป็นนายจ้าง ใบหน้าสวยอ่อนเยาว์เต็มไปด้วยสีแดงและเรื่ออย่างน่ารักในสายตาของชลดา สบู่เหลวในขวดถูกบีบใส่ฝ่ามือเรียว ภัทธิราหลับตาขณะใช้มือลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของเจ้านายสาว เจ้าของร่างส่งเสียงครางเล็กๆทุกครั้งที่ถูกมือนุ่มที่เคลือบด้วยสบู่เหลวลื่นๆค่อยๆเลื่อนสัมผัสไปตามส่วนต่างๆ น่าแปลกใจทั้งที่ภัทธิรายังหลับตาอยู่แต่มือของเขากลับเคลื่อนไหวไปมาบนเรือนร่างของเธอได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดหรือแม้แต่ติดขัดราวกับว่าหญิงสาวรู้จักสรีระร่างกายของเธอเป็นอย่างดี ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ชลดาหยุดคิดฟุ้งซ่านแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเกยคางของตัวเองไว้บนไหล่มนปล่อยให้มือเรียวที่เคลือบไปด้วยฟองสบู่ค่อยๆทำความสะอาดเรือนร่างของเธอไป ไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังแขนขาหรือหน้าท้อง เธอไม่ได้รู้สึกเขินอายอะไรแต่กลับรู้สึกผ่อนคลายและสบายตัวรวมถึงสบายใจเพราะเธอสั่งให้เขาอาบน้ำให้เธอถูตัวให้เธอภัทธิราก็ทำแค่ตามคำสั่งจริงๆไม่ได้ล่วงเกินไปมากกว่านั้น อะ ฉับพลันเสียงอุทานเล็กๆก็ดังขึ้นจากเจ้านายสาวในทันที แต่ เดี๋ยวพัดแต่ตรงนั้นพอได้แล้ว ค่ะ ภัทธิราตอบรับอย่างว่าง่ายแล้วมือเรียวก็ยอมผละออกไปตามคำสั่งแต่มันกลับเปลี่ยนตำแหน่งไปสัมผัสอีกที่หนึ่งที่ไวต่อความรู้สึกมากกว่า แต่แค่ถูกแตะสัมผัสเธอก็เริ่มรู้สึกหวั่นใจเพราะสัมผัสนั่นดันไปกระตุ้นความทรงจำบางอย่างความกลัวเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจ ต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ คำถามซื่อๆที่ไม่คิดว่าจะถูกถามดังขึ้นคิ้วสวยเลิกสูงขึ้นก่อนจะหลุดขำออกมาความกลัวที่มีหายวับไป จริงด้วยสินะเธอจะกลัวไปทำไมกันในเมื่อกวางน้อยก็ยังคงเป็นกวางน้อยอยู่วันยังค่ำมือบางสวยคว้ามือเรียวที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ไปหยุดตรงที่มีสายน้ำไหลผ่านให้น้ำเย็นชำระล้างฟองสบู่ทั้งหมดออกไปและช้อนในตาหวานฉ่ำมองกวางน้อยของเธอก่อนจะจับมือเรียวให้กลับไปวางที่เดิมแล้วเอ่ยช้าๆใช่ตรงนี้ด้วย เร็วสิ เสียงหวานพูดเร่ง ในขณะเดียวกันก็ยกมือขึ้นคล้องคอหญิงสาวร่างสูงที่ยังคงยืนนิ่งเป็นรูปปั้นอยู่ เธอจะขัดคำสั่งฉันหรือไง ใบหน้าอ่อนเยาว์บัดนี้แดงซ่านไปทุกอณูผิว ก่อนหน้านี้ที่เธออาบน้ำถูสบู่ให้เจ้านายสาวทั่วเรือนร่าง เธอก็กลั้นใจอย่างสุดความสามารถแล้ว ถ้าหากว่าจะให้ทำมากไปกว่านี้ เธอคงไม่ไหว ทั้งที่เมื่อกี้เธอตั้งใจถามเพื่อให้หญิงสาวหวาดกลัว แต่เจ้านายสาวกลับยิ่งเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวอย่างท้าทาย จนเธอไม่กล้าเดินหน้าไปต่อ คงต้องถอย ก่อนที่เธอจะทนไม่ไหวจริงๆ ค่ะ ขอโทษค่ะ คำขอโทษของลูกน้องสาวไม่ใช่แค่คำพร่ำพูด แต่ร่างสูงยังขยับห่างออกไป ประธานสาวเลิกคิ้วสูง มองคนที่ยืนหน้าแดงจัดเบือนหน้าหนีไปทางอื่นไม่ยอมมองเธอตรงๆ เธอไม่เข้าใจที่เธอยอมเปิดโอกาสให้เขามากขนาดนี้ ทำไมภัทธิราถึงยังไม่ยอมคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ ภัทธิรา เธอคิดจะขัดคำสั่งฉันจริงๆงั้นเหรอ ฉันขอโทษค่ะ หญิงสาวร่างสูงพูดขอโทษอีกครั้ง พลางยกท่อนแขนขึ้นมาปิดบังใบหน้าของตัวเองอย่างเขินอาย ฉันทำไม่ได้จริงๆ อาการขวยเขินที่ทำให้ชลดาอ้าปากค้าง อยากขำก็ขำไม่ออก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นผู้หญิงที่บอกว่ามีรสนิยมชมชอบในตัวของผู้หญิง อายผู้หญิงที่ยืนแก้ผ้าต่อหน้าของตัวเอง อายจนหน้าแดงและอยากหนี ทั้งที่ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นคงมีแต่จะวิ่งเข้าใส่ หรือเธอมีเสน่ห์เร้าใจไม่พอ ไม่สิ เอ๊ะ หรือว่าเจ้ากวางน้อยจะไม่ได้ชอบผู้หญิง แต่ชอบผู้ชาย ภัทธิรา หรือว่าเธอชอบผู้ชาย